วันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ ม่านน้ำดีไซน์นะคะ กับน้ำพุเต้นระบำค่ะ นะคะ ที่ร้านอาหารปางหลวงนะคะ แห่งนี้นะคะ สวนอาหารปางหลวงค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็ รับจัดงานเลี้ยงนะคะ ที่นี่ก็เลยต้อง มีน้ำพุยิ่งใหญ่สุดอลังการแบบนี้ค่ะ เป็นน้ำพุยาวกว่า 20 เมตรนะคะ แล้วก็ มาเจอกับ น้ำพุสวิงนะคะ น้ำพุเต้นระบำของเรานะคะ ที่เต้นไปตามจังหวะนะคะ สวยมากๆ นี่ นะคะ เปลี่ยนแสงไฟไปนะคะ เรื่อยๆ นี่สวยมากๆเลย องค์การ ราชการนะคะ งานราชการหรือว่างาน หน้าห้างอะไรยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ เราก็ไปนะคะ เราก็จัดที่คุณได้นะคะ ม่านน้ำดีไซน์ค่ะ